สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ค่ะ วันนี้ก็ พบกับยีนอีกแล้วนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะเพื่อนๆ ได้เฮกันบ้างไหมเนาะวันนี้ สูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ ของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สรุปวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สรุปตอนเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเม็ดเดียวเด่น สี่นะคะ เด่นสี่ตัวเดียวเนาะ แนวทางก็ออกหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งสี่นะคะเพื่อนๆก็มาอยู่นะคะสี่หนึ่งอันนี้ยีนก็ติ๊กไว้เนาะที่ยีนชอบชอบชอบแล้วยีนก็ติ๊กอันนี้ยีนมาวงกลมตอนหลังเนาะแต่อันนี้ติ๊กไว้ก่อนแล้ว ก็ถูกใจอยู่นะคะ ก็ถือว่ามานะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับเนาะหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็มาคู่หนึ่งเนาะ มีตัวเดียวด้วยนะคะเด่นตัวเดียวด้วยสี่ตัวเดียวก็มาตัวเดียวจริงๆค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าโอนะคะ สูตรหนึ่งยังไม่หลุดนะคะสูตรหนึ่งยัง ยังตามได้อยู่นะคะสูตรหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ยีนจะมาตามวันที่ยี่สิบสองต่อเนาะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านนะคะ ตามต่อวันที่ยี่สิบสองเนาะสูตรหนึ่งยังไม่หลุดนะคะยังไม่หลุดนะคะ เม็ดเดียวจริงๆค่ะเม็ดเดียวจริงๆค่ะยอมจริงเลยค่ะเม็ดเดียวจริงๆ สามก็ยังมาทั้งสามตัวเนาะเก้าก็ยังมาทั้งสองตัวหนึ่งก็มาสองตัว สามตัว สี่มา ตัวเดียวจริงๆค่ะ ค่ะวันที่ยี่สิบสองนะคะตามต่อวันที่ยี่สิบสองเดือนหนึ่งนะคะ เดือนหนึ่งหกสี่นะคะ แนวทาง ฮานอย เพื่อนมองเห็นไหมเนาะ สามนอยนะคะ สูตรหนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ จะได้เด่นตัวไหนมาวันนี้ เด่นสองนะคะ สองตัวเดียวนะคะ วันนี้สองจะจับคู่กับตัวไหนได้บ้าง เดี๋ยวยินมาจับคู่ให้เลยดีกว่าเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบก็เตรียมกระดาษปากกาจดไว้นะคะ หรือไม่ก็แคปหน้าจอไว้เนาะ วันนี้ต้องมีคนได้เฮแน่ๆเลย สอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างต้องไปกลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ชมเพื่อ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง อันนี้ยีนชอบนะคะ ที่ติ๊กติ๊กไว้ เลขสวย แต่เพื่อนๆก็ไปพิจารพิจารณาดูกันนะคะ ตัวเลขทุกตัวอาจมีเข้ามีหลุดได้ตลอดเวลานะคะ อันที่ติ๊กติ๊กนี่ก็คือว่าชอบนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ หรือไม่ก็จดใส่กระดาษไว้นะคะ ก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ ยีนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ โชคดีกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ